สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาอัปเดตผลงานของ วี แอล หกทับหนึ่งสองสอง ครับ ลูกชายเจ้า วี แอล ครับ นี่ครับ ตัวแดงตัวแดงนี่ครับ ผลงานของ วี แอล หกทับหนึ่งสองสอง ตอนนี้อายุสามเดือนสองวันครับ เนื้อหนังก็มาแล้วครับ แข้งขาใหญ่ๆ ความหล่อครับ นี่ครับ อายุสามเดือนกับสองวันครับ กล้ามเนื้อ มาแล้วครับ สามเดือนกับสองวัน ผลงานของ วี แอล หกทับหนึ่งสองสอง ครับ ไปแล้ว อันนี้คือแม่ของ แม่ของเจ้าตัวเมื่อกี้ครับ นี่นะครับ กระทบปลาซิน ขวัญก็ตรงหน้าผาก ก็โอเคครับ อายุสามเดือน <coughs> นะครับ ผลงานของ วี แอล ครับ วี แอล ตอนนี้อายุสามเดือนกับสองวันครับ ขาใหญ่ครับ ตูดก็ใหญ่ๆ นี่นะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ งานของ วี แอล ทับหนึ่งสองสองครับ ครับ อัปเดตล่าสุด อายุสามเดือนสองวันครับ ผลงาน วี แอล หกทับหนึ่งสองสอง แล้วก็ตัวนี้คือแม่ของเขาครับ ที่ใส่กับ วี แอล หกทับหนึ่งสองสองครับ ครับ กูจะไปทั้งแม่ ขวัญหน้าผาก ก็โอเคครับ กลางหลัง ก็สวยครับ นะครับในวัยสามเดือนสองวัน กล้ามเนื้อมานะ ขาใหญ่ๆครับ สมวัยครับความสูง ความสูงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งเมตรได้ครับ นะครับ เดือนสองวันครับ ผลงานของ วี แอล หกทับหนึ่งสองสอง สุดท้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต อีกช่วง เวลาอายุสี่เดือนนะครับ ขอบคุณครับ